อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายนกันค่ะ ล่าสุดน้องลิซ่านะคะ มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี L Family ของเธอ โดยมีการมาโพสต์นะคะ Happy Birthday ให้กับลิลลี่แล้วก็มิงกุดค่ะ บอกว่าแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ สำหรับสาวสวยตัวเดียวในเหล่าบรรดาพวกป่วน สวยจนพี่เนี่ยต้องยอมทุกอย่างค่ะ จะตีจะขู่ยังไงนะคะ พวกเด๋อค่ะก็ต้องยอม ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ สุดสวยแล้วก็นะคะให้เลิกวิ่งค่ะ หนีเจ้าเลิฟได้แล้วนะคะ เลิฟอะแค่อยากจะมาเล่นด้วยค่ะ แหมช่างเป็นคำอวยพรที่น่ารักมากจริงๆนะคะ ลองนึกภาพตามค่ะ ตัวป่วนใน L Family ของเธอนะคะ วิ่งกันเต็มบ้านไปหมดค่ะ แต่ก็มีสาวสวยลิลลี่นะคะ อยู่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ลิซ่าค่ะ เธอคงจะเอ็นดูลูกสาวของเธอมากๆเลยนะคะ จับจ้องดูทุกโมเมนต์ค่ะ น้องแมวเนี่ยก็เป็นความสุขของเธอจริงๆนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม และก็นอกจากนั้นนะคะ ลิซ่าค่ะ เธอยังมีการเข้าไปอวยพรนะให้กับมิงกุดนะคะ โดยลิซ่าค่ะ เรียกแมวที่เกิดพร้อมกันนะคะ แต่ว่าอยู่อีกบ้านค่ะว่ามิงมิงนะคะ บอกว่าสุขสันต์วันเกิดค่ะ คิดถึงนะ แถมยังมีการเข้าไปกดไลค์แล้วก็ปาหัวใจสีเหลืองให้อีกด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นทาสแมวที่แท้ทรูเลยนะคะ ส่วนทางด้านพี่จีซูค่ะก็น่ารักมากๆ มีคนค่ะพบเจอเธอที่สเปนเมื่อวานนี้นะคะ เรียกว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ Blackpink เนี่ยเป็นนินจากันทุกคนนะคะ เอะอะก็วาร์ปค่ะ เอะอะก็วาร์ปแล้วก็ไปโผล่ที่ต่างประเทศเลยนะคะ โดยตอนนี้นะคะพี่จีซูค่ะ เธออยู่ที่สเปนนะคะ มีคนค่ะพบเจอเธอที่หน้าโรงแรมที่พัก ทั้งตอนที่ออกไปทำธุระและก็ตอนขากลับช่วงค่ำๆค่ะ และดูสิคะความน่ารักของเธอค่ะ มีการหยุดทักทายบลิงค์นะคะ แล้วก็มีการกระโดดดุกดิกอย่างที่เห็นนี้ด้วยล่ะค่ะ ทักทายแฟนๆนะคะ ก่อนที่จะเดินเข้าไปในโรงแรมค่ะ ตามประสาพี่ใหญ่ใจดีนะคะ friendly มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม และก็นะคะมีการรายงานด้วยนะคะว่าพี่จีซูค่ะจะเข้าร่วมงานการแสดงตัวอย่างคอลเลกชันใหม่ของทาง Cartier นะคะ ในกรุงมาดริดประเทศสเปนเนี่ยแหละค่ะ งานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า นะคะอาจตั้งตารอชมการออกงานของพี่จีซูกันได้เลยนะคะ ระหว่างนี้นี่ก็ลุ้นกันเนอะว่าพี่จีซูค่ะคราวนี้นะคะจะมาในลุคไหนนะคะ ส่วนวันที่ สิบหก ค่ะก็น่าจะอยู่ร่วมงานต่อนะคะ เพราะว่าทาง Dior ค่ะ ก็มีการจัดงานที่สเปนด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าช่วงนี้พี่จีซูก็ออกงานแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะแอดก็เอาข่าวสารนะแล้วก็ความเคลื่อนไหวของสาวๆมาอัปเดตมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า